เอ่อเราสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างได้อย่างดีที่สุดเท่าเท่าที่ผมทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอพอเรามาเป็นอิสระแล้วเนี่ยมันทำให้เราต้องผลักดันตัวเองมากขึ้นต้องขยันมากขึ้นต้องพัฒนามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ถ้าหลังจากนี้มีช่องอื่นมาทาบนี้พี่ท็อปสนใจไหมคะ
สนใจครับจริงๆผมผมบอกตรงนี้เลยว่าผมคือผมยินดียินดีแบบ
ก็คือ
อืม
เต็มที่เลยครับที่จะร่วมงานกับกับทุกๆค่ายนะครับ
แต่ถ้าชวนแบบเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเราหรือเราขอเป็นอิสระกัน
ก็ก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งในในแง่ของรายละเอียดผมว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันเป็นเรื่องของรายละเอียดในในการคุยกันในการทำงานอะไรเงี้ยครับมากกว่าครับ
อืม อืม อย่างช่วงนี้แบบนักแสดงอิสระก็ค่อนข้างเยอะ อย่างเงี้ย อย่างพี่ท็อปกังวลไหมว่างานมันจะไม่ต่อเนื่อง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ คน
ก็กังวลนะตอนตอนแรกก็ก็ค่อนข้างคิดหนักมากเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเพราะว่าโอเคเราอยู่เราอยู่ช่องมานานมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนเอ่อ
อา อืม
safe zone ของเราอะไรเงี้ยแต่ว่าในในเมื่อเรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองอ่ะคือคือผมผมรู้สึกว่าเราเรามีทางเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในในการเสพเอ่อคอนเทนต์ณปัจจุบันอะไรเงี้ยเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เราอยากจะพัฒนา
อืม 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 อืม
ตัวเองในในรูปแบบของบทบาทก็ตามฝีมือก็ตามหรือการเล่นแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามผมผมก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆ
อืม อืม
อืม
ครับ
อืม
พี่เอาถามเรื่องคดีได้ไหมเอ่ยตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างคะคดีที่
อ๋อฮะก็คดีความตอนนี้ก็ยังอยู่ในชั้นอัยการอยู่นะครับ
อืม
ก็ทางทนายเขาก็ยังดำเนินการอยู่
มันมีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นมาไหม
ผมก็พยายามสอบถามอยู่นะครับคือเขาก็ให้เหตุผลกับผมว่าหมายถึงว่าทางทนายนะฮะเขาก็บอกว่าคือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างจะเซนซิทีฟ
อืม
ในการทำงานในการจะเข้าไปในสน.เองหรือว่าในการติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ในในชั้นอัยการอยู่ครับ
อืม
จริงๆเราอยากให้มันเป็นยังไงบ้างคะ
คือถามตัวผมอะผมผมปล่อยวาง
ปล่อยวางแล้วใช่ไหม
<laughs> ผมปล่อยวางเออผมผมผมปล่อยวางนะผมก็ก็เฉยๆไม่ไม่มันมันผ่านมาแล้วก็ก็ก็ผ่านไปอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ถ้ามันไม่คืบหน้าก็ช่างมันแล้วเนาะ
ใช่คือตัวผมนะผมก็เฉยๆผมก็เฉยๆก็ก็ปล่อยให้มันเป็นไปไปในตามกระบวนการแต่ว่ามันจะถึงไหนก็ก็แล้วแต่ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเพราะว่าทุกวันนี้เราก็แค่โควิดก็เครียดแล้วอ่ะไม่
เออ
เออ
ไม่รู้จะจะต้องมาเครียดเรื่องอื่นแล้วอ่ะอันนี้เราเราเปิดทุกคนทำงานได้แล้วก็กลับมาหากินได้มันก็ดีแล้วไม่เป็นโควิดอันนี้ผมก็ดีใจแล้ว
อืม ไม่อยากเครียดเรื่องอื่นแล้ว อืม
อืม
แค่นี้พอแล้วครับผม
อ่าถ้าหลายตอนตอนนี้ยังโสดอยู่ไหมคะ
โสดครับครับ
หรือเรายังไม่พร้อมมีความรัก
อืม
ก็ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับคือผมว่าคือมันมันมีเรื่องให้ต้องโฟกัสมากกว่า
อืม
อันนี้เราเรามีความสุขกับการที่จะต้องมาทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อตอนนี้ผมผม
อืม
happy ดี
อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
ไม่มีความรู้สึกอยากคุยกับใครเหรอจริงๆเราก็ตอนมีความรักเราก็เป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งนะ
เหงา
เออเป็นคนคลั่งรักครับ
อืม
<laughs> ผมแซวซะเขินเลยนะฮะเออเป็นคนคลั่งรักครับ
<laughs> เราเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งใช่
เออ
ครับก็จะพูดว่าไงดีอ่ะมันก็ไม่ได้ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเอ่อจะต้องมีหรือจะต้องไม่มี
อืม
อ่าเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าณณวันเนี้ยเราก็เราก็ผ่านอะไรต่างๆมาเยอะประมาณหนึ่งเราก็มองเห็นเอ่อสิ่งที่เราควรจะ priority
อืม
อืม
อ่ามากขึ้นอะไรเงี้ยคือก็เราเราก็โตขึ้นในระดับหนึ่งพอเรามองเห็นสิ่งที่ที่จะต้อง priority เนี่ยมันก็มันก็ทำให้ชีวิตมันมันเดินไปเรื่อยๆโดยที่อาจจะไม่ต้องมากังวลกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อย่างเราแบบมีเรื่องคงเรื่องเครียดเราไม่อยากหาแบบหาคนแบบเอ้ยเป็นที่ปรึกษาหรือแบบเป็นที่พักใจอะไรเงี้ยโอ้โ
ผมสวดมนต์ครับผมคุยกับพระ
สวดมนต์แล้วหนึ่ง
ห
ผมสวดมนต์นั่งสมาธิฮะถ้าสมมติเครียดก็สวดมนต์นะนั่งสมาธิก็
อืม
อืม
สบายใจดีคุยกับพระ
อืม
พระไม่ตอบเราก็บ่นกับพระไปไม่เป็นไร
ไม่เหงาเหรองั้นครับ
ไม่เหรอ
<laughs> ก็คุยกับพระเปิดบทสวดมนต์เอา
แต่ไม่ได้มีใครแวะเวียนเข้ามาคุยนิดๆ
เออขายขนมจีบอะไรอย่างนี้เลย
ขายขนมจีบเหรอครับ
หน่อย
เออทักทักแบบอินบง
อื ม
inbox ไม่มี
คือผมว่าผมไม่ใช่แบบสเปคแบบสาวๆสมัยนี้ป่ะ
อืม
เออผมผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
ๆคือไม่มีผู้หญิงเข้ามาเลยเหรอหรือเราไม่รู้สึกแบบเอ้ยเห็นคนนี้แล้วแบบอยากจะเข้าไปหยอดอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบ แอล จี บี ที
อ่
อ่า
อย่างเงี้ย
ามาแล้วหนึ่ง
<laughs> มาทักทักบ้างอะไรอย่าง
เออทักทาย
เออทักทาย
เงี้ยแต่ว่า ไม่ไม่ไม่ค่อยอ่ะผมว่าอาจจะแบบด้วยความที่ผมอาจจะดูนิ่งๆหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นสายแบบแฟชั่นจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามองว่าไม่ใช่ไทยผู้หญิงสมัยนี้
เดี๋ยวนี้เขาจะต้องแบบเกาหลี คือคือไม่รู้ผมไม่รู้ไงผมตอบไม่ได้ไงแต่ว่าในในความเป็นจริงมันคือมันมันไม่มันไม่ได้มีอ่ะเออ
อืม แต่เราไม่แต่เราไม่ได้ถึงขนาดปิดกั้นว่าแบบยังไม่พร้อมหรือว่า
เหมือนแบบไม่อยากมีแล้วความรักอะไรเงี้ย
เออไม่อยากมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากมีแล้วความรักเหมือนมันพอแล้วมันดีอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
เออมันอยู่ที่ว่าจังหวะดีกว่าผมว่าอ่ะเป็น
อืม
อ๋อ
จังหวะเวลาแล้วแล้วคนที่เข้ามา
แต่ไม่ขวนขวายใช่ไหม
อ่า
ก็พยายามไม่ขวนขวายมันมันครับ
พยายามพยายามแสดงว่ามันก็มีแอบคิดนิดนึงว่าเฮ้ยเราก็อยากมี
มันก็มีแหมคนเรามันก็ต้องมีเป็นเป็นช่วงเวลาเป็นบางเวลา
เออ อ่า
อืมได้ไหมคะ
เพื่อนๆก็ก็มีครับ
อืม
ทั้งนอกวงการในวงการเขาก็เขาก็มีของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราไปเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ย
เราก็อาศัยไปเกาะเขาเอา
อ่ะแล้วเราไปเกาะอ่ะเรารู้สึกแบบเอ้ยเรารู้สึกมันไม่ดีไม่รู้สึกใช่ไหม
ไม่เห็นรู้สึกอะไรสบาย รู้สึกดีรู้สึกแบบเอ้ยดีดีดีแล้วแบบว่าเอ้ยไปไหนเดี๋ยวไปด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเราก็ทำงานเยอะไงคือคือในช่วงช่วงเวลานี้มันเราก็ต้องทุ่มเทเนี่ยโอ้โหแอค
เออ พยายาม
อืม
ชั่นก็แบบก็ก็หนักเราก็ต้องซ้อมทั้งซ้อมมวยทั้งเตรียมร่างกายตัวเองอีกเรื่องหนึ่งก็ยังถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็รู้สึกว่าแค่นี้มันก็มันก็เหนื่อยแล้ว
อืม ถ้าจะมามันก็มาเองเนาะ
ก็ใช่ครับมันเป็นจังหวะเป็นช่วงครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า